ห้า ข้อนะคะว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเจ้าน้อง Porsche นะเป็นซูเปอร์คาร์คันเดียวนะคะ ที่ค่า maintenance เนี่ยมันจะแพงกว่าแค่ Benz กับ บี เอ็ม แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกเลยนะคะว่าอย่ารอช้า เพราะว่ามันยากมากที่จะเจอน้องในสไตล์ของเราค่ะ มันจะมีความแบบ unique มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความไม่เหมือนใครอยู่บนท้องถนนฟ้าวแบบ
มันจะเฟี้ยวฟ้าวเฉียวรู้สึกวัยรุ่น
รูปทรง คันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น
มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับอายุรถแล้วเนี่ย ไมล์เท่านี้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ได้ค่ะ งั้นเราไปที่รถกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเล ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WonderCarHunter นะคะ แล้ววันนี้นะคะปิ๊กก็ถือโอกาสนะคะ เปิดช่องคนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าปิ๊กนะคะกำลังจะไปรับแบมนะคะที่คาเฟ่นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมีการรีวิวรถอะไรนะคะ ที่เจ๋งๆนะคะ ก็ตามใจเขาแหละวันนี้ให้วันเขาวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแบมเขาจะตื่นเต้นแค่ไหนแล้วเราจะไปรีวิวรถอะไรกันค่ะ ไปดูกันเลยไป เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน Hint Coffee นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟอร่อยมาก แบมนะคะเขาก็เลยแบบว่ามารับที่นี่นะคะ เพื่อจะไปกินกาแฟรอเรานะคะ
พี่ปิ๊กมารับแล้ว ฮัลโหล น้ำสำหรับพี่ปิ๊กค่ะ
มาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะแบมก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่ปิ๊กแล้วนะคะ แล้วก็คาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
การรีวิวรถในวันนี้เนี่ยต้องถูกใจแบมอย่างแน่นอนเลย เป็นสิ่งที่แบมชอบ
ค่ะแบมไปไหนเนี่ยพี่ปิ๊ก
อ่ะ อุบไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นคันไหนนะคะทุกคน
พี่ปิ๊ก
จ๋า
นี่ใช่ไหมคะที่ที่เราจะมารีวิววันนี้
แบมลองมองไปที่น้องๆสองคันนี้สิ ใช่แล้วล่ะสองคันนี้เราจะมารีวิ
ขาวสวยมากเลยคันนี้เหมาะกับแบมมากเลย
ว วันนี้นะคะแบมชอบแกล้งพี่ทุกคลิปเลยเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้พี่จะให้น้องรีวิวคันนี้ไป
อ๋อ
คันคลาสสิกคันนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ เราจะคลาสสิกอย่างมีคุณค่า
ส่วน ส่วนพี่จะรีวิวคันวัยรุ่นคันนี้ที่เหมาะกับอายุของพี่นะคะ ซึ่งอายุน้อยก็ต้องรีวิวคันซิ่งๆแบบนี้นะคะ โอเคไหมแบม
ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะพี่ปิ๊กโอเค
<laughs> โอเคแต่ว่าทั้งสองคันจะบอกว่ามันมีความสวยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเหมาะกับกลุ่มคนละแบบ แต่ก็สวยทั้งคู่เลยพอจะมาดูว่าไอ้เจ้า
ใช่
Cayman สองคันนี้นะคะ มันเขาเรียกว่าไงอะสวยเป็นสวยเป็นยังไง
ปิ๊กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำการบ้านมาปะเนี่ย อันนี้คือคาเรล่าค่ะ
อะไร
เห็นไหมแบมมาคู่ควรกับอันนี้มากกว่า
แบมแบม แบมแบมคาเรล่ากลับบ้านไปก่อนเลยกลับบ้านไปก่อนเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปกลับบ้านก่อนไปกลับบ้านไป
อันเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันคือเฮ้ยจริงๆด้วยอะ
พอชเนี่ยมันเป็นรถที่แบบใครๆก็อยากขับและช่วงนี้เนี่ยฮิตมาก เพราะว่ามันขับได้จริงแล้วมันก็สวยมากเลยเนาะ
ใช
ตอนนี้นะคะเราขอพูดคร่าวๆนะคะ
่
เกี่ยวกับ ห้า ข้อนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเจ้าน้อง Porsche นะคะอ่ะแบมเริ่มข้อหนึ่งเลย
ข้อหนึ่งนะคะ คือเจ้า Porsche เนี่ยค่าเสื่อมน้อยมากค่ะ สมมุติว่าเราขับไปหลายๆปีแล้ว คือราคามันก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นที่ต้องการของตลาด
สมมติเราขับไปแล้วแล้วยังไงต่ออีกแล้วได้สีพิเศษอะไร
หาที่จอดรถง่ายมากเลย เพราะว่า เจ้า Porsche นะคะสามารถจอดที่ซุปเปอร์คาร์ได้
อืม เราก็สามารถมีที่จอดที่แบบสะดวกสบายแล้วก็ง่ายกับเราด้วยถ้า
ใช่ค่ะ ข้อสามค่ะ
ข้อสามนะคะค่า maintenance อ่าหลายๆคนคิดว่ารถซุปเปอร์คาร์มันจะต้องแพงมากไม่ว่าจะเป็นค่าดูแลค่านู่นค่านี่ปิ๊กจะบอกเลยนะคะว่า
อืม
Porsche เนี่ยถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์คันเดียวนะคะที่ค่า maintenance เนี่ยมันจะแพงกว่าแค่ Benz กับ บี เอ็ม แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ถ้าเทียบกับพวก Lambo หรือพวก Ferrari นะจะแพงกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นน้องที่แบบซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่า
ใช่
maintenance ค่ะ
โอ้
เวลาเราซื้อรถอะเราก็จะได้รถที่เขาขายกันแบบนั้นสำเร็จอาจจะมีเพิ่มออปชันนิดหน่อยแต่เจ้าซุปเปอร์คาร์นะคะโดยเฉพาะ Porsche เนี่ยมันสามารถที่จะ config พวกออปชันต่างๆที่จะเติมเข้ามาได้แล้วก็พวกแบบว่าความสวยงามอย่างเงี้ยมันแต่งเพิ่มได้หมดเลย
อืม อืม ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะแต่งตามสไตล์ของเราได้เลยนะคะรถซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะทั้ง Porsche เนี่ยแต่ละคันอ่ะมันจะแทบจะไม่เหมือนกันเลยถ้าเราไปเจอคันไหนที่แบบเป็นเนื้อคู่เราแล้วถูกใจเราแล้วบอกเลยนะคะว่าอย่ารอช้าเพราะว่ามันยากมากที่จะเจอน้องในสไตล์ของเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อห้านะคะบอกเลยว่าเหมือนที่แบมพูดเนาะในคลิปแนะนำตัวพวกเราว่าเวลาขับซุปเปอร์คาร์มันจะมีความแบบ unique มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความไม่เหมือนใครอยู่บนท้องถนนแล้วก็เลยนี้ก็เป็นข้อคร่าวๆนะคะทั้งห้าข้อที่ทำไมเราถึงอยากจะได้เจ้าน้อง
ใช่ โอเคค่ะ
Porsche ซุปเปอร์คาร์คันนี้มาครอบครองนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งว่าน้องแต่ละคันมีเขาเรียกความสวยงามที่แตกต่างกันยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันเลยค่ะสองคันนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างซึ่งไม่เหมือนกันนะคะจะให้แบมเนี่ยเล่นเกมจับผิดกันว่าแบมจะรู้ไหมว่าสอง
หุยจะตอบได้ไหมเนี่ย ลืมไปหมดแล้วอะ
คันนี้เนี่ย Cayman เก้าแปดหนึ่ง กับ เก้าแปดเจ็ด เนี่ยต่างกันตรงไหนบ้างอ่ะแบมเริ่มเลย
แบมเล่นเกมนี้ไม่ได้ค่ะพี่ปิ๊ก เพราะว่าแบมเป็นคนจับผิดอะไรไม่เป็นเลย
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ แบมมุกเยอะมากรู้ทุกอย่าง
เลขห้าสิบห้าเนี่ยมันมีนัยสำคัญว่าเป็นน้ำหนักหรืออายุของพี่ปิ๊ก เป็นน้ำหนักหรืออายุของพี่ปิ๊ก รีวิวรถ G ตึง
อ่ะอีกรอบนึงดีกว่าอ่ะอีกรอบนึงดีกว่าอ่ะนี่คืออะไร
กุญแจเปิดรีโมทบ้าน
ตาดีมากด้วยนะคะทุกคนอ่ะแบมเร็วพี่ว่าแบมรู้อาหารไปดูสิคะว่ามีอะไรบ้างนะ
มีอะไรมีทั้งหมดกี่อย่างนะ
ก็มีหลายอย่างเลยนะ
อย่างแรกเลยค่ะ ไฟใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้ว
ไฟค่ะ แตกต่างกัน เพราะว่าอันนี้จะมนกว่าใช่ไหมคะ
ใช
กลมก่ว่า
และอันนี้มันเป็นไงแบบมันจะเฟี้ยวฟ้าวแบบ
มันจะเฟี้ยวฟ้าวเฉียวรู้สึกวัยรุ่น
รูปทรง ใช่ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่าชอบความเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เนี่ยก็จะชอบไฟแบบนี้เพราะไฟแบบนี้เนี่ย
ใช่
มันจะโค้งมนสวยงามแต่ถ้าเกิดชอบความสมัยใหม่แบบว่าวัยรุ่นซิ่งๆนะคะก็จะชอบตัวโฉมนี้เพราะว่าไฟมันก็จะดูแบบเฉี่ยวขึ้นนะคะอ่าต่อมาต่อมา
อืม แล้วก็ที่กันลมค่ะใช่ไหมคะช่องดักลมอืม
ช่องดักลมใช่แล้วซึ่ง Porsche เนี่ยเขาจะมีช่องดักลมทั้งหมดสามตำแหน่งนะคะหน้ารถเนาะ
ไอไอตรงนี้ด้วยค่ะพี่ปิ๊กแบมเห็นว่ามันไม่เท่ากันนะคะความสูง
อ๋อ เห็นไหมในบอกว่าสายตาไม่ดีสายตาดีมากเลยค่ะทุกคนเจ้าตัวโครงของเจ้ารถเนี่ยแก้มหน้าแก้มหลังนะคะหรือเรียกว่าโป่งหน้าโป่งหลังเนี่ยรวมถึงเจ้าหลังคาเนี่ยมันต่างกันแบมเห็นใช่ไหมว่าอันเนี้ยมันดูเป็นสันแต่อันเนี้ยมันจะดูเป็นโค้งมนแล้วก็แบบ
อืม อืม ใช่ ใช่
slope ไปเลยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะได้ความแบบคลาสสิกแต่อันนี้มันก็ดูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีเอกลักษณ์ดูวัยรุ่นดูแบบมีเหลี่ยมๆนิดนึงก็จะสวย
ใช่เลยใช่ คลาสสิก อืม ดูวัยรุ่นโฉบเฉี่ยวทันสมัยแล้วก็
ใช่ อ่ะ
ล้อนะคะ เห็นชัดๆเลยค่ะว่าอันเนี้ยขอบสิบเก้าอันนี้ขอบ
ค่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่
แล้วก็เป็น Tech Art กับ
อันนี้เป็น Tech Art อันนี้เป็น Carrera Classic
เป็น Carrera คือมันแบบลงตัวมากๆที่สุดแล้วที่แบบจะขับได้ everyday use เลยนะ อันนี้ก็แตกต่างนะคะ
นี่อันนี้นะคะอ่าไหนอีกนะ
นี่เลยค่ะ
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์หลังทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่า Cayman เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวสปอยเลอร์หลัง
ใช่ สวยมาก
ซึ่งเนี่ยทุกคนอยู่แล้วเวลาเราขับรถไปเกิน
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะขึ้น auto เลย
ใช่
อ่ะแบมเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อละ เราว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปรีวิวข้างในรถดีกว่า option มันเป็นยังไง
อืม
ความสวยของมันเป็นยังไงบ้างดีมาแบม
ได้ค่ะ งั้นเราไปที่รถกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเล ย และตอนนี้นะคะเราก็จะมารีวิวภายในของน้อง Cayman คันนี้นะคะ ตัว เก้าแปดหนึ่ง ค่ะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปิ๊กอยากจะให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็จะบอกเลยว่าว้าวมากก็คือ นี่ค่ะ รถคันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง สภาพดีแบบนี้ด้วยไมล์ที่วิ่งขนาดนี้หายากมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นใครที่กำลังหาคันนี้อยู่และต้องการรถที่วิ่งไมล์น้อยแบบนี้นะคะ คันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะนี่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับหลายๆอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นปรับเสียงเพลงโทรศัพท์ ซึ่งอันเนี้ยสะดวกสบายในการใช้งานตอบโจทย์มากเลยค่ะ เวลาขับรถ แล้วก็ที่สำคัญตรงผนังตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะเมมนะคะ สามารถเมมได้ว่าเราจะตอบใครเป็นคนขับนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายกับการขับมาก นอกจากนั้นเรามาดูตรงนี้กันเลยนี่ค่ะ ตรงนี้คือเจ้าตัว Sport Chrono นะคะ มันอาจจะไม่ได้ใช้งานเยอะนะ แต่ว่ามันมันเท่แล้วก็ทุกคนคิดว่าในส่วนของตัว Porsche เนี่ยมันควรจะต้องมีนะคะ เจ้า Sport Chrono ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับเจ้าปุ่ม Sport นี่เลยเห็นไหมคะ ซึ่งเวลาปิ๊กกดปุ๊บนี่ มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มันจะขึ้นตรงนี้เลยตรง Sport ตรงนี้ แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงมันก็จะขึ้นเป็น Sport Plus นะคะ อันนี้ถือว่า มันเท่แล้วก็เก๋มากๆเลยค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของตัวเกียร์กันนะคะ เกียร์ตัวนี้นะคะคือเกียร์ พี ดี เค Duo Clutch เซเว่น Speed นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยบอกแล้วมันเป็น เจ็ด Speed ละ มันเป็นเกียร์ที่สามารถปรับได้เร็วขึ้น แล้วก็ขับสนุกมากขึ้น หลายๆคนจะบอกเลยว่าชอบมากเวลาขับตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นในส่วนของตัวจอก็เป็นแบบ Touch Screen นะคะ สามารถปรับใช้งานได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็สมัยใหม่นิดนึงนะคะ นอกจากนั้นอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะ มันเป็นเบาะ Two Tone ที่ สวยมากนะคะ สีดำและแดงนะคะ ตัดกันสวยมาก ในส่วนของตัวการเย็บนะคะ มัน stitching เป็นเย็บแบบเย็บนอกนะคะ ดูเรียบร้อย แล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ อันนี้ความสวยงามแล้วก็คุณภาพ แล้วก็การใช้งาน สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ
มารู้จัก Cayman S ตัวนี้กันดีกว่านะคะ ปี สองพันหก ออกศูนย์ เอ เอ เอส นะคะ มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับอายุรถแล้วเนี่ย ไมล์เท่านี้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะมี Sport Chrono ค่ะ แล้วก็มีปุ่มปุ่มสปอร์ตให้เราด้วยนะคะ ซึ่งที่นั่งของเขาเนี่ยเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วค่ะ สามารถบันทึกที่นั่งได้ด้วยว่าใครนั่งปรับยังไงนะคะ คันนี้ก็คือเบาะนั่งสบายมาก แล้วก็ไม่ปวดหลังนะคะ กระชับกับหลังเรามากๆเลย คันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่คลาสสิกลงตัวมากเลย เวลาเรามานั่งแล้วเราได้กลิ่นไอความเป็น Porsche ที่คลาสสิกสุดๆเลยนะคะแบมคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรถคันนี้เป็นอะไรที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ด้วยราคาที่กำลังน่ารัก แล้วก็คุณภาพข้างในเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ยังไงถูกใจมากเลยค่ะคันนี้ ยังไงกันบ้างคะสำหรับ Cayman S คันนี้นะคะแบมหวังว่าจะถูกใจใครๆที่กำลังมองหาคันนี้อยู่นะคะ ขอให้คันนี้เป็นตัวเลือกในการช่วยตัดสินใจด้วยนะคะ สวยใหม่มากๆค่ะ
เรามาดูรายละเอียดของรถทั้งสองคันนี้กันค่ะ คันแรกนะคะ Porsche Cayman S เก้าแปดเจ็ด ปี สองพันหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น คันที่สอง Porsche Cayman เก้าแปดหนึ่ง ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคา สี่ล้านเก้าหมื่น บาทค่ะบอกไว้นะคะ
อย่างที่เคย
ช่อง WonderCarHunter รับซื้อรถขายรถ แล้วก็รีวิวรถทุกประเภทเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะเราจะไปรีวิวรถอะไร
คลิปต่อไปพวกเรา
อยากให้ทุกคนติดตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Let me see you shake them titties, pop that pussy through the rain.